สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Woratle Channel ครับ ในคลิปนี้จะมาพูดถึง 10 อันดับจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่น มีจังหวัดอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ อันดับที่ 10 จังหวัดชิซุโอกะ มีพื้นที่ประมาณ 7,777 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 9 จังหวัดคาโงชิมะ มีพื้นที่ประมาณ 9,187 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 8 จังหวัดอาโอโมริ มีพื้นที่ประมาณ 9,645 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 7 จังหวัดกิฟุ มีพื้นที่ประมาณ 10,621 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 6 จังหวัดอากิตะ มีพื้นที่ประมาณ 11,637 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 5 จังหวัดนิงาตะ มีพื้นที่ประมาณ 12,584 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 4 จังหวัดงานาโนะ มีพื้นที่ประมาณ 13,561 ตารางกิโลเมตร
อันดับที่ 3 จังหวัดฟุกุชิมะ มีพื้นที่ประมาณ 13,784 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 2 จังหวัดอิวะเตะ มีพื้นที่ประมาณ 15,275 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 1 จังหวัดฮอกไกโด มีพื้นที่ประมาณ 83,456 ตารางกิโลเมตร ใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ